สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันกับไอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอรี่จะพามาชิมขนมจีบ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดกับขนมจีบค่ะ เป็นร้านคุณลุงรถเข็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าต่อแถวเยอะเลย ไอรี่ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของคุณลุงนะคะ ขายเป็นชุดนะคะ ชุดละสี่สิบก๋วยเตี๋ยวหลอดก็ สี่สิบหรือว่าขนมจีบก็สี่สิบเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเอารวมกันก็ได้นะคะ สี่สิบบาทต่อหนึ่งชุดเนาะ ก็จะมีน้ำจิ้มแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะกระเทียมเจียวให้ด้วยนะคะสำหรับขนมจีบนะคะ แล้วก็มีอะไรเกี๊ยวทอดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ คือเตามันสูงนะคะไอรี่ไม่สามารถที่จะ ซูมให้ท่านผู้ชมดูได้นะคะ นี่ค่ะ ขายเป็นเซตเป็นชุดนะคะ ลูกค้าลุมเลยนะคะ พี่เอ่อคุณลุงจะขายอยู่แถวแถว เขตอยุธยาเนี่ยแหละค่ะ อยู่อยู่แถวแถวนิคมอุตสาหกรรมเนาะ ส่วนมากจะเจอคุณลุงช่วงเย็นแถวแถว ตลาดดีๆนะคะ หมู่บ้านดีๆนะคะ แกจะขายอยู่รอบๆตลาดนะคะ ก็ถ้าใครผ่านมาหรือว่า เห็นคลิปนี้แล้วอยู่ใกล้เคียงก็แวะมาทานได้นะคะ อร่อยนะคะ สี่สิบบาทได้เยอะมากๆเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวลี่ก็จะซื้อไปชิมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งรู้สึกว่าติดใจนะคะ ครั้งนี้เลิกงานไอ้ลี่เลิกงานมาก็แวะมาซื้อนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงประมาณหลังห้าโมงเย็นไปแล้วนะคะ คือลูกค้าเลิกงานก็แวะมาซื้อคุณลุงกันเยอะมากๆเลยนะคะ คุณลุงขายดีนะคะ คือหยิบไม่ทันเลยนะคะ นี่นะคะ หยิบแบบว่าบางคนซื้อ สองกล่องสามกล่องก็มีนะคะ ทั้งขนมจีบแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดเลยนะคะ ขายดีแบบไม่พักเลยนะคะ คุณลุงเนาะ ขายดีแบบว่าคุณลุงหยิบไม่ทันเลยนะคะ ส่วนมากลูกค้าคุณลุงก็จะทำงานในเขตนิคมอุตสาหกรรมเขตนี้นะคะ ก็จะมีทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาวต่างชาติด้วยนะคะ คือมีแบบว่าลูกค้าเยอะแล้วก็หลากหลายมากๆเลยนะคะ คือคุณลุงขายดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะขายดีจนคุณลุงนึ่งไม่ทันนะคะตอนนี้คุณลุงก็กำลังจะเปลี่ยนเตาเห็นไหมคะก๋วยเตี๋ยวหลอดก็คือชิ้นใหญ่ๆมากเลยนะคะนี่นะคะเนาะแล้วก็จะมีขนมจีบนึ่งเตาถ่านแบบนี้นะคะก็จะหอมๆอร่อยแล้วก็ไม่เละนะคะเนี่ยนะคะน่ากินมากๆเลยเนาะ ลูกไม่ใหญ่นะคะขนมจีบแต่ว่ากล่องหนึ่งสี่สิบบาทที่คุณลุงขายเป็นชุดนั้นขายดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้เยอะด้วยเห็นไหมคะนึ่งไปขายไปนะคะเพราะว่าคุณลุงทำไม่ทันนะคะนี่นะคะขายคนเดียวเนาะพิกัดก็อยู่แถวตลาดดีๆอยุธยานี่แหละค่ะ เอ่อหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมไอรี่ไม่ไป ถ่ายที่อื่นบ้างเลยคือไอรี่ต้องขอโทษ คือไอรี่ทำงานประจำทุกวันนะคะมันไม่สามารถที่จะไปนอกสถานที่ได้บ่อยๆหรือว่าต่างจังหวัดได้บ่อยๆเนาะก็นานๆก็จะได้ไปสักครั้งหนึ่งนะคะก็จะหาของอร่อยของถูกละแวกที่ไอรี่ทำงานนี่นะคะที่มาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ